สวัสดีครับ ผมโป้งเหน่ง เชิญยิ้มครับ พบกับผมได้ในงานครบรอบ 32 ปี P.S.STEREO บ้านหม้อ แล้วพบกับผมนะครับณเดชน์ครับณเดชน์คุกกี้คุกกี้คุกกี้มิยะครับผม
ครบรอบ 32 ปี P.S.STEREO บ้านหม้อทั้งแจกทั้งแถม อย่าลืมพบกับผมไจแอ้น เชิญยิ้ม จะไปสร้างความสนุก คอยติดตามครับ
สวัสดีครับ ผมบ้านนะครับจากร้าน P.S.STEREO บ้านหม้อนะครับและเสาร์อาทิตย์นี้ครับงานกิจกรรมของเราเรามีแขกรับเชิญพิเศษมานะครับเป็นดาราศิลปินตลกแนวหน้าของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้าไจแอ้น เชิญยิ้มนะครับน้าโป้งเหน่ง เชิญยิ้มนะครับที่จะมาสร้างสีสันนะครับผมแจกของรางวัลกับเรา เพราะเสาร์อาทิตย์นี้เราจะมีแจกของรางวัลให้กับคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สายไม้ลอย หรือว่าจะเป็นตู้ขยายเสียงนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับวันที่ 22 กับ 23 นะครับเสาร์อาทิตย์นี้เรามีแขกรับเชิญมาแจกของครับ มาร่วมสนุกก็ได้ครับ 32 ปี P.S.STEREO บ้านหม้อณสี่แยกบ้านหม้อครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับ เชิญมานะครับ ขอบคุณครับ
ทุกชุดนะครับเราจะมาจัดลดราคาให้นะครับ จะไม่ว่าจะเป็นชุด2คูณ2 4คูณ4ของแต่ละชุดเราจะจัดลดให้หมดเลยนะครับ อย่างชุดนี้ครับชุด 12,700 บาท ชุดนี้คุณจะได้ชุด2คูณ2เป็นตู้ 12 นิ้วคู่หนึ่งตู้ 15 นิ้วคู่หนึ่งพร้อม power และพร้อม mix ตอนนี้ผมจัดลดราคาอยู่นะครับ ชุดนี้ลดอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับคุณจะได้ครบหมดนี่เลยนะฮะพร้อมเปิดเลยแล้วก็สายสัญญาณทั้งหมดผมมีแถมให้ครบเลยนะครับ ชุดนี้ฟังในบ้านได้ร้องคาราโอเกะในบ้านได้นะครับ สนใจไงสั่งซื้อได้เลย ชุดสายไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ แล้วก็จะมีชุดใหญ่หน่อย ชุดนี้เป็น4